สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ดังๆนิดนึง
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
โอเคเพิ่มมาหน่อยถ้าได้มากกว่านี้ก็ดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
โอเครับแซบครับ
ได้ยิน
โอ้โห นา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  มีอะไรไหมเอ่ยนับหนึ่งก่อนห้ามทวงหนี้ลุงนะ เชิญครับมีอะไรที่จะให้ลุงช่วยเหลือเชิญครับ
มีปัญหาตัวเองเคยเป็นโรคซึมเศร้ามาค่ะ เมื่อประมาณสัก7 ปีที่แล้ว แล้วตอนนี้ก็ยัง ทานยาอยู่นะคะ แต่อาการนอนไม่หลับ ยังมีอยู่ อาการ sensitive นะคะ sensitive ในเรื่องของ ประมาณว่า สมมติว่าเรื่องแม่อะไรเนี้ยที่จากไปอะไรเนี้ย มันจะมีแวบ บ่อยครั้งที่คิดถึงมาก อะไรแบบนี้ค่ะทำให้ใจหดหู่ประมาณนี้ ค่ะอะไรประมาณนี้ค่ะเป็นคนค่อนข้าง
อืม
sensitive กับสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เรารัก กับ
อืม
คนที่เรารักค่ะ
โอเค
แต่เป็นคนในครอบครัวนะคะ
ครับเข้าใจได้แล้วครับผมนั่นนะคือข้อมูลเนาะ เป็นมาตั้ง7-8
ค่ะ
ปี
ค่ะ
อยู่ได้เพราะเคมี
ใช่ค่ะ
ควบคุมตลอดมาเนาะ
ใช่ค่ะ
งั้นตอนนี้คิดอยากจะ โยนทิ้งไหมเคมีที่เราเสพกันมาน่ะนานๆน่ะ
เคยขอหมอหลายรอบแล้วค่ะเคยขอหมอหลายรอบแล้วแต่ หมอเขาก็ ยังไม่ยอมให้หยุดสักทีค่ะ
อืม เพราะว่าชีวิตนี้ขึ้นตรงอยู่กับนายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์น่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมาจากเราไม่รู้ตัวหรือว่า มัน
อาการเกิดจากเราไม่รู้ตัว
อืม
คืออาการเกิดจากมาจากความกดดันจากการทำงานบวกกับว่า สูญเสียคนที่เรารักไปโดยกระทันหัน
อืม
ค่ะ
นี่น่าเห็นใจ ปรับตัวไม่ทัน เหมือนกับคนที่ตกใจ
ว่าตัวไม่
เหมือนคนที่ตกใจ เดินเดินไปเนี่ย แพบลงไปเลยล่ะร้องเอ้าตามเลยก็ไปเลยในหนึ่งก็บอกว่าจิตตกภาษาตลาดสด ตลาดแห้งก็บอกว่าจิตตก ความจริงเรารับรู้อาการนั้นไม่ทัน หรือว่าตั้งตัวไม่ติด มันก็หลอยไปตามอาการที่ว่านั้น ทำนองกันคนที่เรารักเนาะรัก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 เป็นห่วงเป็นใย อยู่ๆเขาก็แฟบหายไปรู้ข่าวปุ๊บไปเลยอ่อนขาอ่อนเลยเป็นลมประมาณนั้นนะครับ นะ จุดนี้ครับเป็นจุดที่อะไร จุดนั้นแหละเป็นจุดที่ มันเหมือนกับ set up เข้ามาในร่างกายเรา แล้วก็เลยกลายเป็นคนที่เคย sensitive เคยเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแรงต่างอ้าวกลายเป็นซึมเศร้าซะนี่เงี้ย ใช่ไหมฮะนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นะฮะมันทำให้ อยู่ในการควบคุมของแพทย์เขา เอาล่ะ เข้ามาถึง point of view แล้วนะฮะหลังจากคุยกันแปลว่าข้อมูล ผมจะรับทราบทั้งหมดแล้วแหละ ต่อไปนี้ คอยดูนะมันจะเปลี่ยนแปลง คำว่าซึมเศร้า เหมือนกับเวลา อธิบายให้เป็นรูปธรรมนิดนึงเช่น คำว่าซึมเศร้ามันเหมือนกับว่าอาหารเต็มโต๊ะ กินเข้าไปก็ไม่รู้สึกรสชาติประมาณนั้นนะ กินเข้าไปอิ่มอยู่ แต่ไม่รู้สึกกลมกล่อมเลย นั่นน่ะ อารมณ์จะเป็นอย่างนั้นครับว่าซึมเศร้า เห็นภาพข้างๆสวยงามคนหนึ่งก็บอกโอ้โหสวยงามร่าเริงของเราเฮ้ยไม่เห็นจะมีเหวอะไรเลยอย่างเงี้ย แปลว่าการตอบสนองสิ่งเร้าของเรามันจะช้า ก็มาจากหัวของเรานะครับสมองของเรานั่นเองครับ คำถามต่อมาครับผม มีปวดหัวไหมครับมีมึนหัวไหม เดี๋ยวนี้ด้วยครับ
มีอื่นๆอื่นๆค่ะหนัก
อ้าวล่ะดีแล้วดูนะอื่นๆนะตรงนี้นะฮะ เราจะรู้สึกของเราเอง ภาวะอื่นๆที่ว่าเนี้ย มันจะคลีนมันจะเคลียร์มันจะออก ถ้าเป็นขี้ใครก็ถูปุ๊บขี้ใครหลุดเลยอย่างเงี้ย นะถ้าเป็นกระจกฝ้ามัวเอาผ้าเช็ดปุ๊บใสเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละมันจะออกเป็นอย่างนั้นอื่นๆที่หัวเป็นจะเป็นอย่างนั้นโอเคนะครับ พร้อมนะเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
นี่คือจุดสำคัญที่สุดที่เรามาพูดถึงตรงนี้เอาล่ะวิธีการ
ค่ะ
มีน้ำเติมดื่มน้ำยางคุณป้าแนะนำให้ใช้น้ำหรือเปล่า
แนะนำแล้วค่ะ
เอาดื่มเลยครับ3กุ๊ก2 2 2 2 2 3กึกไปเลยดื่มยกใส่นี้ ดูดธรรมดาเอาละต่อไปนี้ ทำตามคำบอกนะครับ ไม่ต้องโต้ตอบผมนะผมจะถามกลับเองนะครับ ทางฝั่งคุณอยู่ในความรู้สึกอย่างเดียวนะครับเพราะว่าที่นี่เราเน้นหนักมากเรื่องความรู้สึก ที่นี่จะไม่พูดถึงโรค นะครับผมไม่ใช่หมอ มีแต่หมอก็พูดถึงโรคนั้นโรคนี้สารพัด108โรคมันเรื่องของเขา อันนี้เราพูดถึงธรรมชาติล้วนๆเลย และธรรมชาติของเราก็คือเรื่องความรู้สึกล้วนๆเช่นเดียวกัน โอเคนะอื่นๆคือความรู้สึกนั่นเอง เอาละเริ่มต้นครับผมเอาสูดหายใจเข้าไปก่อนครับทางจมูกปืด อืดกักไว้นานๆเอามันหูอื้อไปเลยหลับตาไว้หน่อยก็ดีฟังเสียงลุงอย่างเดียวทนไม่ไหวก็ออกมาหายใจตามปกติ เอาละถามว่า รู้สึก มีอะไรในหัวมันเปลี่ยนแปลงไปไหมครับเชิญครับ
โล่งขึ้นค่ะ สมองโล่งขึ้น
ลองจินตภาพจินตนาการคำว่าโล่งขึ้น โล่งขึ้นคือความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไป before and after นั่นแหละครับ นั่นคือความรู้สึกตัวนี้ ตัวนี้เป็นรหัสประจำตัวเลยนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าโล่งขึ้น มันเหมือนกับทีนี้อุปมาเหมือนกับว่า เราแบกของหามของมันหนักเนาะ พอเราก็โยนออกจากตัวเลยปุ๊บเลยมันหายไปเลยเบาตัวเบาประมาณนี้หัวเบา โล่งหัวเบาหัว เหมือนกับเรา ไปทำอะไรร้อนๆเวลาเข้าห้องน้ำอาบมันจะเย็นสบายเนี่ย รูปร่างจะเป็นอย่างนั้นมันจะสบายในหัวก็ว่าได้ เบาหัวก็ว่าได้ หรือว่าโล่งไปความรู้สึกนี้ไม่เคยมีมาก่อนประมาณ 5-6-7 ปีมาแล้วประมาณนี้ครับเนี่ยลองเทียบเคียงอย่างที่ผมนำพาดูซิว่าใช่ไหม ถ้าใช่เรากำลังคลีนเคลียร์กันอยู่ในขณะนี้นะครับ อืม อืม โอเคไหมพอใจไหม ถามว่าดีขึ้น หาย ถ้าเป็นการซักเสื้อผ้า นะ เข้าเครื่องซักปุ๊บออกมาเอ้ยขาวสะอาดเลยประมาณนี้ นะลักษณะนั้นหรือเปล่า ครับดีขึ้นไหม อื่นๆที่หัวถามว่ามันยังหลงเหลืออยู่ไหมเดิมมันเป็น 100% ก็แล้วกัน มันหายไปกี่เปอร์เซ็นต์และหรือเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เชิญครับ
น่าจะประมาณ 40% ที่เหลือค่ะ
หายไป60เนาะ โอเค
ณตอนนี้ค่ะณตอนนี้นะคะ
ครับผม
แต่ ถ้าเทียบกับเมื่อ 2 ปีที่แล้ว